ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ จงมีแต่โชคลาภวาสนา เงินทองไหลมาเทมา ไหลเข้าไม่ไหลออก ร่ำรวยวาสนาและทรัพย์บริวาร สาธุ บทสวดบูชาพระประจำวัน วันจันทร์ สวด 15 รอบ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.
ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.